เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะเกษตรกรรุ่นใหม่ในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงต่างรู้จักไร่อรหันต์กันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะในหลายปีก่อนค่ะไร่อรหันต์แห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังที่มากที่สุดในประเทศและยังมีช่อง YouTube เป็นของตนเองค่ะแต่ในปัจจุบันนี้ไร่อรหันต์นั้นกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งในการเป็นต้นแบบของการทำการเกษตรแบบผสมผสานและการปลูกพืชอย่างคุ้มค่าบนเนื้อที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับ ในปัจจุบันเกษตรกรนั้นมีการปลูกพืชแบบเดิมๆ การหันมาปลูกพืชชนิดที่เหมาะสมกับสภาพแต่ละพื้นที่นั้น จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบสนองการทำการเกษตรของชาวบ้าน แต่แนวทางดังกล่าวนั้นไม่ใช่แนวคิดใหม่ กลับเป็นแนวทางที่เกษตรกรบางพื้นที่ดำเนินมาก่อน และประสบผลสำเร็จมาแล้ว ที่บ้านกุดปลาเข็งหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาโดยคุณปาชัยปัญหาเป็นอีกพื้นที่ที่เกษตรกรนั้นประสบผลสำเร็จจากการปลูกพืชที่เหมาะสม ในแนวทางผสมผสานแนวเกษตรอินทรีย์ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปีครับ
คือเมื่อก่อนนี่เป็นพนักงานบริษัทอยู่เนาะเป็นพนักงานบริษัทแต่ก็ ในบริษัทเนี่ยเขาจะทำงานในสี่วันหยุดสองวันทีนี้สี่หยุดสอง สี่หยุดสองเวลามันเยอะมากเวลาหยุดก็เลยมามาเที่ยวเล่นกับเพื่อนแถวนี้ ก็เลยได้มีคนจะขายที่ตรงนี้พอดีก็เลยซื้อไว้ครับซื้อไว้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะสมัยนั้นครับก็สิบกว่าปีให้หลังแล้วก็มาฝึกทำแบบผสมผสานอย่างจริงจังแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเรื่องราวของรอเก้าทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอย่างจริงจังค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำเริ่มต้นทำแรกๆก็ไม่ไม่ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเพราะเราก็ยังคือผมจบนักข่าวไม่ได้จบเกษตรมาโดยตรงนะครับก็เกษตรก็อยู่ในสายเลือดเนาะพ่อแม่พาทำแต่ไม่ได้เรียนรู้จริงจังพอเราไปเรียนรู้กับเรื่องศาสตร์พระราชาอย่างจริงจังนั่นแหละครับค่อยค่อยได้ศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังถึงรู้ว่าอ๋อก่อนทำเกษตรต้องรู้จักตัวเองก่อนอ่าต้องรู้จักตัวเองก่อนครับเราเป็นใครเนาะนะครับที่ที่นี่นะครับไร่อรหันต์เราเราจะทำเกษตรให้เป็นเกษตรศาสตร์ครับศาสตร์แปลว่าความรู้ทำเกษตรต้องมีความรู้ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนก่อนที่จะลงมือทำเกษตรทำไงก็ไม่ไม่จนแน่นอนครับถ้าทำตามที่ผมว่านะครับแล้วก็พอพอ หลังจากเรารู้กระบวนการที่ผ่านมามีสามการสามปลูกรู้จักรู้จักอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษรู้จักตัวเองว่าเราอยู่ระดับไหนปไหนปหนึ่งปสองปสามต่อไปต้องรู้จักดินเนาะครับทำเกษตรต้องรู้จักดินก่อนต้องเอาดินไปตรวจไปวิเคราะห์ก่อนนะครับต้องเอาดินไปตรวจไปวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์ก่อนพอรู้จักดินเราเป็นอะไรแบบไหนยังไงละมีสองอย่างให้เลือกหนึ่งคือหาพืชให้ถูกกับดินสองปรุงดินให้ถูกกับพืชอ่าพอปลูกเป็นปุ๊บ ก็แมลงก็เริ่มมาแล้วเนาะทีนี้ไร่อรหันต์เราจะฉีดกันแมลงทุกวันอังคารวันอังคารฉีดกันแมลงครับมีไม่มีไม่รู้เรากันเพราะเกษตรปลอดสารพิษเราต้องเน้นที่กันพอมันเข้าแล้วมันกันไม่ได้นะมันต้องแก้ด้วยสารพิษร้ายแรงอย่างเดียวเลยงั้นทุกวันอังคารเราฉีดเตรียมกันไว้เลยเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชทุกวันศุกร์เราฉีดกันเกี่ยวกับโรคพืชงั้นเราเน้นที่กันกันพอกันปุ๊บมันก็จะไม่เข้าโรคไม่เข้าแมลงไม่เข้ายังไงมันก็อยู่ได้แล้วหนึ่งปลูกเพื่อเรียนรู้สองปลูกเพื่อขายผลผลิตฝึกทำออกนอกฤดูให้มันได้ออกนอกฤดูทำน้อยก็จะได้เยอะครับ แล้วก็สามปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูป ด้วยสีใบใบเขาสีดำค้ำม่วงค้ำนี่ครับมันจะมีสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานินนะครับนี่
คุณปาชัยปัญหาเจ้าของไร่อรหันต์กล่าวว่า ตนมีความตั้งใจที่จะทำการเกษตรแบบผสมผสานไร้สารเคมีตามแนวพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทำการเกษตรแบบสวนกระแสหรือเกษตรแบบนอกตำรา ปลูกพืชผักหลายชนิดผสมผสาน แต่ก่อนที่จะปลูกนั้น ตนจะศึกษาวิเคราะห์พืชแต่ละชนิด แล้วบริหารจัดการเรื่องดิน น้ำ ธาตุอาหาร และศัตรูของพืช และที่สำคัญการทำการเกษตรอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีจนกลายเป็นแปลงต้นแบบให้กับเกษตรกร และผู้ที่สนใจได้เดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ที่ไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง แห่งบ้านกุดปลาเข็งนั่นเองครับ
สำคัญคือเวลาปลูกพืชทำเกษตรเนาะให้ปลูกพืชสามระยะครับเนาะระยะสั้นไม้ผักสวนครัวต่างๆเอาไว้เป็นรายได้รายวันรายสัปดาห์ระยะกลางไม้ผลต่างๆเอาไว้เป็นรายได้เอาไว้เป็นรายได้รายเดือนนะครับแล้วก็ระยะยาวพวกต้นสักพยุงยางนาพวกนั้นเอาไว้เป็นรายได้รายปีเอาไว้เป็นบำเหน็จบำนาญระยะยาวปลูกพืชเจ็ดระดับครับที่นี่เราสอนให้ปลูกพืชเจ็ดระดับ ใต้ใต้ฝ่าเท้าเราใต้ดินนะเผือกมันมันเทศก็ให้มีกินครับใต้ใต้ดินเรี่ยดินผักสวนครัวที่เลื้อยไปตามดินก็ให้มีกินครับระดับต่ำพริกมะเขือกะเพราความสูงไม่เกินหนึ่งเมตรระดับต่ำระดับกลางก็ไม้ผลต่างๆอย่างเช่นมะละกอมะนาวแบบนี้นะครับสี่ละแล้วก็ห้าคือระดับระดับสูงก็คือไม้ผลต่างๆหกก็คือต้นสักพยุงยางนาก็อย่าให้มันว่างครับเถาฟักแฟงแตงน้ำเต้าถั่วบวบให้มันเลื้อยขึ้นไป มีห้วยมีคลองอย่าให้มันว่างครับผักบุ้งผักกระเฉดปล่อยให้มันเลื้อยลงไปนะครับแล้วก็เลี้ยงไปครับกุ้งฝอยหอยขมปูนาปลาช่อนครับเนาะมันก็จะมีอยู่มีกินตลอดนะครับปลูกพืชสามระยะปลูกพืชเจ็ดระดับนับย้อนหลังปลูกนะครับยังไงก็มีอยู่มีกินอย่างแน่นอนสำคัญคือต้องคิดบวกคิดต่างให้มันได้นะครับเนาะเราจะเน้นของแปลกๆนะครับยันยันการคิดบวกคิดต่างเราคือเราเน้นของแปลกๆที่ที่มันหายาก ที่มันไม่ค่อยมีอายกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าผมพูดว่าผมมีมะนาวหวานอ่าจะมีสักกี่คนเชื่อครับทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์คัดค้านทั้งนั้นมันไม่มีหรอกมะนาวหวานมีแต่ในหนังในละครแค่นั้นแหละมันไม่มีจริงหรอกใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าได้มาสัมผัสจริงมาหาผมจริงที่ไร่อรหันต์และผมพาไปดูไปชมไปชิม ทุกคนจะเชื่อครับมะนาวหวานมีจริงชะอมไร้หนามเฮ้ยชะอมมีแต่มีหนามไร้หนามจะมีได้ไงมีครับเนาะสะเดาดำสะเดามันก็ต้องมีสะเดาใบเขียวแล้วสะเดาดำมันจะมีได้ไงมีครับฝรั่งแดงฝรั่งทั่วไปก็สีเขียวฝรั่งแดงมันจะมีได้ไงตั้งแต่เกิดไม่เคยเห็นมีครับพวกแปลกๆพวกนี้ครับแม้กระทั่งลำไยแดงยังมีแม้กระทั่งการการทำพืชแปลกแหวกแนวแฟนซีนะครับอย่างเช่นพืชตระกูลส้มเราก็ใส่ส้มโอส้มเช้งมะขวิดกะสังมะนาวส้มเขียวหวานอยู่ในต้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะพาดูว่าต้นไม้ต้นหนึ่งมีมีมีสิบสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันเป็นไปได้อย่างไรมันอยู่ด้วยกันได้อย่างไรทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับ ดูพี่เผินก็ต้นมะนาวเฉยๆนี่แหละต้นนี้นะครับแต่ถ้าดูลึกๆเข้าไปนะครับถ้าสังเกตตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นต้นส้มเขียวหวานครับยังมีมะกรูดหวาน มะกรูดครับ มะกรูดหวานครับลูกจะเหมือนมะกรูดทุกอย่างนะครับกินเหมือนมะกรูดทุกอย่างแต่น้ำจะหวานมะกรูดหวานนะครับแต่ใบเอาไปต้มใบใบคล้ายๆใบมะกรูดนั่นครับมีสองท่อนเหมือนใบมะกรูดแต่เอาไปต้มยำทำแกงไม่ได้มันไม่หอมนะครับเนาะมะกรูดหวานนะครับแล้วก็มีมะนาวหวานอันนี้มะนาวแม่ลูกดกครับกิ่งนี้ครับนี่กำลังต่อนะครับอันนี้ดกพิเศษครับถ้าเราทำแฟนซีได้แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรนะครับคิดดูต้นนี้มีคนมาให้เรา สองพัน บาทนะครับมะนาวต้นเดียว สองพัน บาทที่ไหนมันจะมีนะครับถ้าเราไม่คิดบวกคิดต่าง ทำแฟนซีเพิ่มมูลค่าวางแผนวางกลยุทธ์ให้มันงั้นถ้าเรารู้จักดินรู้จักน้ำรู้จักตัวเองวางแผนวางกลยุทธ์ยังไงเกษตรกรก็อยู่ได้อย่างแน่นอน
คุณผู้ชมครับในการปลูกพืชของคุณปาชัยปัญหามีการแบ่งพื้นที่การทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกไม้ผลเลี้ยงสัตว์และที่สำคัญที่นี่เน้นปลูกไม้น่าปลูกอาทิสะเดาดำฝรั่งแดงทับทิมพริกแฟนซีมะนาวแฟนซีชะอมไร้หนามและลำไยแดงทั้งหมดที่กล่าวมานี้สามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกพื้นที่เนื่องจากใช้พื้นที่แค่เจ็ดไร่สองงานซึ่งการนำแนวทางไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการนำองค์ความรู้นี้ไปปรับใช้นั่นเองครับ
ถามว่าท้อแท้มีไม่มีนะครับมีทุกครั้งที่ท้อทำไงครับเราก็จะเตือนตัวเองว่าอย่าท้อขอเพียงเริ่มต้นใหม่เราทำด้วยสองแขนสองขาเราทำด้วยความเข้าใจเราทำด้วยไม่ไม่ไม่ต้องไปจำ เพราะเราทำด้วยด้วยมือด้วยศักยภาพด้วยด้วยสองแขนสองขาที่เราทำของเราอยู่แล้วนะครับโดยที่ทุกครั้งที่มีการพูดมีการอบรมมีการเผยแพร่มีการแบ่งปันกันเราทำด้วยความจริงใจทำจากประสบการณ์ไม่ต้องไปจำเลยนะครับมันรู้อยู่แล้วเพราะเราทำจริงกับมือนะครับก็ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เห็นไร่อรหันต์เป็นเพื่อนนะครับไร่อรหันต์เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับไร่อรหันต์เป็นสถานที่แบ่งปันนะครับเรื่องของสิทธิพอเพียงเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับไร่อรหันต์เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ที่ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ที่นี่แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ที่นี่ใครเข้ามาเรียนรู้ได้ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะเด็กนักเรียนนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทเข้ามาทำวิเคราะห์วิจัยเยอะแยะมากมายนะครับก็เราก็ยินดีครับในการเป็นสื่อกลางในการเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างกับเกษตรกรรุ่นต่อๆไปครับ
คุณผู้ชมครับที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงแห่งนี้ มุ่งเน้นการเดินตามรอยพ่อ สานต่องานที่พ่อทำตามหลักปรัชญาความพอเพียง และศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้ว ที่นี่ยังเปรียบเสมือนสถานที่ที่ให้ผู้ที่สนใจกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ เมื่อเกษตรกรรู้จักตัวเอง รู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง มันจะซึมซับเข้าสู่ความคิดและสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในที่สุด และถ้ามีองค์ความรู้มากๆ ก็สามารถประยุกต์และปรับเปลี่ยนการเกษตรแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครได้อีกด้วยครับ อย่างคำพูดของคุณปาชัยปัญหา คิดบวก คิดต่าง คิดใหม่ครับ
คิดบวกคิดต่างยังพอต้องคิดใหม่ด้วยนะครับกล้าคิดกล้าลองกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงสโลแกนที่นี่นะครับหลากหลายเรื่องราวที่นี่ครับเรามีอบรมเดือนละสามครั้งนะครับฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ครับทำไมไม่มีค่าใช้จ่ายก็ผมบอกว่าผมเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำ ยิ่งอยู่พ่อรอเก้าไม่อยู่กับเราละแต่สิ่งที่พระองค์ท่านทำต้องอยู่กับเราตลอดไปคำถามคือพระองค์ท่านออกไปภาคสนามออกไปพบปะกับราษฎรประชาชนพระองค์ท่านไม่เคย เรียกร้องเก็บตังค์ใครใดๆทั้งนั้นเชกเช่นเดียวกันครับที่นี่ไร่อรหันต์ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเก็บตังค์เหมือนกันที่นี่นะครับผมก็บอกว่าเราคืนกำไรให้กับทุกคนที่มาเยี่ยมมาเยือนเราเราที่นี่เราทำเกษตรถึงขั้นที่สามครับขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูปเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราขายกิ่งพันธุ์เราขายเมล็ดพันธุ์ขายผลผลิตผลพลอยได้จากสวนนะครับเราก็เก็บไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หยอดกล่องความพึงพอใจไว้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับที่เอามาไว้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในวันฟรีอบรมนั่นคือเราคืนกำไรให้กับคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเรานะครับเราบอกว่าเราเดินตามรอยเท้าพ่อนะครับเราต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อที่แท้จริงนะครับก็รู้สึกภูมิใจครับแล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ที่หลายคนเห็นไร่อรหันต์เป็นเพื่อนเห็นไร่อรหันต์เป็นเป็นศูนย์เรียนรู้เล็กๆศูนย์หนึ่งของประเทศไทยแต่เราแบ่งปันด้วยความจริงใจนะครับทุกคนเข้ามาเข้ามาเพื่อเยี่ยมชมเข้ามาเพื่อเข้ามาเพื่อดูว่าสิ่งที่ผมเดินทางมาตลอดสิบกว่าปีนี่เดินทางมาอย่างไรนะครับแล้วก็ทำอย่างไรมาถึงอยู่ได้ทำอย่างไรมันถึงสำเร็จนะครับเราก็ยินดีเราภูมิใจที่เราได้แบ่งปันได้แชร์ประสบการณ์ได้แบ่งปันความรู้ตลอดสิบสามปีที่เดินทางมานะครับ
คุณผู้ชมคะ เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าหลักการทำการเกษตรแบบผสมผสานของไร่อรหันต์นั้นยึดหลักสามปลูกด้วยกันค่ะ นั่นก็คือปลูกเพื่อการเรียนรู้ ปลูกเพื่อการขายผลผลิต และปลูกเพื่อผลพลอยได้ค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ผลผลิตที่สามารถที่จะสร้างกำไรกลับมาสู่ไร่อรหันต์ได้มากที่สุด นั่นก็คือการปลูกพืชเพื่อผลพลอยได้ค่ะ นับว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ ที่สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ที่ล้มเหลวให้กลายมาเป็นประสบการณ์ที่ดี จนทำให้ไร่อรหันต์แห่งนี้สามารถที่จะเติบโตด้วยความมั่นคงแข็งแรงค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวของรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป